นางสาววรดาสอนซ้าย หรือว่าน้องเมย์เกษตรกรวัยใสอายุ ยี่สิบ ปี ชาวบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม และเป็นนักศึกษาชั้น ปวส สอง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามกำลังนำผู้สื่อข่าวเดินเยี่ยมชมสวนต้นฝรั่งหงเป่าสือที่ตนได้ปลูกไว้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการทำเกษตรผสมผสาน และถือเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้อย่างงามให้กับน้องเมย์ โดยน้องเมย์ได้เล่าว่าตนปลูกต้นฝรั่งพันหงเป่าสือไว้จำนวนประมาณ ห้าร้อย ต้น ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ตนเลือกปลูกฝรั่งพันหงเป่าสือ เนื่องจากตนได้มีโอกาสไปฝึกงานในสวนเกษตรขนาดใหญ่ ซึ่งปลูกฝรั่งหงเป่าสือ และก็เป็นฝรั่งพันธุ์ไต้หวันเป็นจำนวนมาก ซึ่งความพิเศษของฝรั่งพันธุ์นี้ก็คือเนื้อในจะเป็นสีแดงแทบไม่มีเมล็ด รสชาติหวานอมเปรี้ยว กรอบฟู ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย ผลโตเต็มที่ก็จะมีขนาดใหญ่ ราคาผลสุกจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ประกอบกับตนได้ทำตลาดติดต่อกับลูกค้าไว้แล้ว ทั้งการขายเป็นต้นพันธุ์และก็ขายเป็นผลสุก โดยใช้หลักการตลาดนำผลผลิต ตนจึงไม่กังวลในเรื่องของการตลาดแต่อย่างใด ส่วนการดูแลฝรั่งหงเป่าสือนี้ดูแลไม่ยาก เนื่องจากตนได้นำเอาความรู้จากการที่ได้ศึกษาเล่าเรียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม บวกกับประสบการณ์ที่มีโอกาสไปฝึกงานในสวนเกษตรขนาดใหญ่ รวมทั้งศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ทั้งจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาตามสื่อออนไลน์ โดยตนนั้นเน้นปลูกแบบปลอดสารเคมี ด้วยการห่มดิน ด้วยฟางหรือว่าหญ้าแห้งและก็ปุ๋ยคอกนอกจากนี้ครับยังได้นำปุ๋ยจากมูลไก่มาใส่รองไว้เพื่อเป็นธนาคารปุ๋ยให้กับรากของฝรั่งได้สอนใส่หาอาหาร ส่วนโรคแมลงและก็ศัตรูพืชต่างๆนั้น ก็จะใช้การฉีดพ่นด้วยน้ำหมักชีวภาพสูตรสำหรับไล่แมลงศัตรูพืช ส่วนระบบการให้น้ำนั้นก็จะให้น้ำทางท่อสายยางที่วางระบบไว้ครบทุกต้นที่ปลูก ทั้งนี้เพื่อเป็นการผ่อนแรง เนื่องจากตนต้องเรียนหนังสือควบคู่กับการทำเกษตรไปด้วย ซึ่งปัจจุบันตนปลูกฝรั่งพันหงเป่าสือมาประมาณ เจ็ด เดือนแล้ว ปรากฏว่าสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี และขณะนี้ตนก็เริ่มทำการขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งและก็ทาบกิ่ง เพื่อจำหน่ายต้นพันธุ์ และก็สามารถมีรายได้จากการขายต้นพันธุ์แล้ว เนื่องจากมีออเดอร์สั่งซื้อล่วงหน้าไว้แล้ว และไม่เกินกลางปีหน้าฝรั่งที่ปลูกทั้งหมดก็น่าจะให้ผลผลิต และสามารถนำไปจำหน่ายได้แล้ว โดยตนมั่นใจว่าฝรั่งพันธุ์หงเป่าสือนี้จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้อย่างงามให้กับตนได้อย่างแน่นอน ครับเออเป็นยังไงคือได้มาปลูกหมากซีดาพันธุ์อีหยังครับนี่
เอ่อจุดเริ่มต้นก็คือไปฝึกงานเนาะค่ะ ไปฝึกงานสิบเดือน
อืม
แล้วก็ไปอยู่หม้องแหล่งฝึกงานที่ว่าเป็นฝรั่งหงเป่าสือส่วนหลายค่ะ หงเป่าสือนี่คือฝรั่งไต้หวัน
อืม อือฮึ
เป็นฝรั่งข้างในสิเป็นหน่วยสีแดง สิเป็นไส้ในสีแดง เมล็ดน้อย
อือฮึ
รสชาติหวานอมเปรี้ยว
อือฮึ
กรอบฟูค่ะคือกินเท่าไหร่ก็กินไม่เบื่อจริงๆ
อืม
เพราะว่าหนูกินกินยังไงก็กินไม่เบื่อ เพราะว่าทำงานตั้งสิบเดือนแต่ว่ากินตลอดกินตลอด
แซ่บตลอด
แม่นค่ะแซ่บตลอดแถืมขายบ่ทันอีกต่างหากค่ะ
อ ม อืมมีความพิเศษจั่งใดครับพันธุ์นี่
อันนี้ก็คือใจข้างในสิเป็นสีแดงค่ะแล้วรสชาติมันสิหวานอมเปรี้ยวกลิ่นหอม
อ๋อ
แล้วก็
อืม
เนื้อนี่สิกรอบฟูบ่บ่บ่นุ่มบ่บ่แข็งจนเกินไปสิเป็นอ่าอิหยังที่ลงโตในหน่วยของมันไหมคะ
อืมเห็นว่าในมันบ่ค่อยมีมันนั่นนี่
แม่นค่ะในมัน
คือบ่มีเลย
อ่ามันสิมีอยู่นิดนึงค่ะสิมีอยู่นิดนึงแต่ว่าเนื้อสิเป็นส่วนหลายสองหน่วยโลสามหน่วยโลจั่งซี้ค่ะ
อืม ครับ อืม อืม
ปกติที่หนูเคยขายเด้อค่ะคันหน่วยหนึ่งหน่วยหน่วยหนึ่งอะมันสิได้อยู่ประมาณโลหนึ่งตอนนั้นที่ว่าเฮ็ดสถิติหน่วย
อันคือบักใหญ่เลยอันนี้
แม่นค่ะหน่วยหน่วยน่ะคือร้อยห้าสิบเลยค่ะ
อืม โอ้ยส่ำทุเรียนเลยตัวนี้ราคา
แม่นค่ะหน่วยเดียวคือร้อยห้าสิบเลยค่ะแต่ว่าปกติอะก็สิเป็นสามหน่วยสามหน่วยโลสองหน่วยโลจั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ
แม่นค่ะ
อืม ครับครับครับอ้าวแล้วเป็นจั่งใดคือเราคือกล้าตัดสินใจเอามาลงเห็นมาลงบักหลายเลยอยู่สวนเรานี่
อ่าหนูมีการทำตลาดก่อนหน้านี้แล้วค่ะคือตอนนั้น
อ๋อเฮ็ดเอาตลาดนำการผลิตแล้วอ๋อครับครับ
แม่นแม่นค่ะ คือตอนนั้นหนูไปฝึกงานหนูบ่ทันได้เอามาอั่นลงอยู่สวนเจ้าของคือหนูขายกิ่งพันธุ์อยู่อ่าหม้องฝึกงานแหมค่ะเป็นแม่ค้าคนกลางรับกิ่งพันธุ์อยู่นี่แล้วก็ขายให้ลูกค้าขายให้ลูกค้า
อืม อื
แล้วก็เป็นแล้วก็
ม
เอ็ม โอ ยู กับลูกค้าไว้ว่าเออเราเนี่ยมาเป็นเครือข่ายกันนะ
อืม
แต่หนูอะบ่ทันได้มีดอกแต่ว่าหนูสิจองเขาเป็นเครือข่ายหนูไว้ก่อนคือสร้างสร้างตลาดสร้างเครือข่ายไว้ก่อนแหมค่ะ
อา หาตลาดไว้แล้ว
แม่นค่ะ
อ๋อตลาดทางออนไลน์ว่าเถาะ
แม่นค่ะต่อแล้วเพิ่งหนูเพิ่งเอามาลงได้เจ็ดเดือนอยู่อ่าสารคามบ้านเจ้าของเนี่ยค่ะหนูก็สิเอากิ่งพันธุ์นำอ่าเครือข่ายหนูอะขายขายหมุนเงินมาใช้ไปก่อนค่ะ
อืม อืม เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจักต้นครับตอนนี้ปลูกอยู่บ้านเรานี่
ตอนนี้ปลูกไว้อ่าอยู่ในสวนหม้องนี้เนาะค่ะก็สิมีอยู่ประมาณอ่าร้อยห้าสิบต้นค่ะแต่ว่าอยู่บ้านก็สิมีอ่าอีกหลายอยู่ค่ะเพราะว่าหนูก็สิมีที่อยู่สองที่คืออยู่บ้านติ้วกับอยู่บ้านขวาวค่ะ
อ๋อรวมแล้วจักต้นครับนี่รวมแล้ว
แม่น รวมรวมทั้งหมดแล้วก็เกือบห้าร้อยต้นได้ค่ะ
เกือบห้าร้อยต้น
แม่นค่ะ
อ่าตอนตอนนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้วยังครับ หรือว่ากำลังใหญ่
แม่นค่ะเริ่มเริ่มแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ออกดอกออกหน่วยแล้วค่ะกำลังห่อค่ะ
อ๋อ ครับกำลังห่ออันห่อไว้นี่เห็นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะอันห่อไว้นี่กำลังห่อ
ครับครับ คือคือเห็นเอาแนวมามาค้ำมันนี่เพื่ออิหยังนี่
อ่าเพื่อว่าสิตั้งนั่งร้านไว้ทาบค่ะปกติคันสิตั้งนั่งร้านก็คือตั้งไปเลยก็ได้แต่ว่าหนูสิตั้งแบบนี้อยู่เพราะว่าต้นมันน้อยอยู่ไหมค่ะ
อืม อืม
แม่นค่ะ
ทาบนี่หมายถึงว่าทาบกิ่ง
แม่นค่ะถ้ากิ่งขายค่ะถ้ากิ่งใหญ่ๆจั่งซี้ก็ราคาประมาณห้าร้อยค่ะห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยก็คือต้นนี้มีมูลค่า
อ๋อ เออ
อ่า พันห้าค่ะ
อืมเนี่ยอันนี้อันนี้เด้
พอเราตัดออกไปแล้วแม่นบ่ค่ะนี่ค่ะ เบิ่งเลยค่ะนี่
อันนี้อ๋ออันนี้
ที่เราตัดขายออกไปแล้ว มันสิแทงยอดออกมาใหม่พร้อมดอกค่ะ
อาจ้ะ โอ้ย
ดกบักคักเลยค่ะ นี่ค่ะ
อืมหน่วยกับหน่วยกับสิได้คือเก่า
นี่ค่ะ แม่นค่ะหน่วยก็สิได้อีก
ขนาดว่ากิ่งมันเอาไปเฮ็ดไอ้เป็นเป็นพันธุ์แล้วมันเถาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ ขายกิ่งมันไปแล้วมันก็สิแตกตาออกมาใหม่พร้อมดอกพร้อมจั่งซี้เลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ ครับครับอันนี้ยังนี่พันอยู่นี่
อันนี้ก็คือเป็นการตอนค่ะ
นี่เด้ ตอนน้ำเทิงตอนเทิงทาบ
แม่น แม่นค่ะ การตอนนี่ อันนี้แม่ค้าคนกลางเขาอ่ะมาขอซื้อไว้แล้วค่ะ
อืม
คือว่าตอนให้แหน่
เออเออเออ
แล้วก็ขอราคากิ่งห้าสิบบาท แต่ว่าหนูอ่ะถ้าพ่อมารับแล้วหนูก็สิตัดแบบนี้ให้เลยค่ะ ตัดแบบนี้ให้เลยไปชำเอง
อืม สิสิบ่เอาใส่ถุงใส่ใส่กระถางว่าเถาะอืม
สเปรย์น้ำเอง บ่ค่ะ บ่เฮ็ดให้ค่ะ
อ
ก็คือืเราให้ราคาที่ถูกแล้วคือห้าสิบบาท
ม
แต่ว่าต้องตัดเองชำเอง
ครับเห็นเห็นมีอันตอนเราไปใส่ถุงใส่กระถางไว้นำ
แม่น แม่นค่ะ มีค่ะ
อ๋ออัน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 นั้นอันนั้นขายเท่าใดนั่น
อันนั้นขายร้อยหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็นกิ่งตอน ถ้าเป็นกิ่งทาบสิขายร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อเพราะอันนั้นมันมันมันเห็นแล้วว่ามันรอดแล้วอา
แม่น แม่นค่ะ อ่า การขายนี่ก็คืออยู่ที่ไซส์กิ่งนำค่ะ มีไซส์น้อยไซส์ใหญ่
อืม อ
อ่า ตอนนี้หืนูขายมีตั้งแต่ร้อยหนึ่งจนไปฮอด
ม
อ่าสามสี่ห้าร้อยเลยค่ะ
ครับ ครับครับมันดูแลยากบ่เอ่อมักสีดาพันธุ์อิหยังก็ลืมชื่ออีกแล้ว
หงเป่าสือค่ะ
เออหงเป่าสือนี่มันดูแลยากบ่
อื้อ บ่ยากเลยค่ะ ตอนแรกแม่นบ่ค่ะ
เออๆ
เอาลงเดือนแรกก็คือต้องรดน้ำเช้าแลงก่อนคือให้ต้นมันอยู่โตให้รากมันเดินกับดินบ้านเราก่อนแหมค่ะ
อือฮึ อืมครับ
หลังจากนั้นเราก็รดน้ำเว้นมื้อเว้นมื้อก็ยังได้เลยค่ะ
อ
แม่นืค่ะ
ม
รดน้ำมื้อเว้นมื้อ ระบบน้ำของหนูเนาะค่ะ
แต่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 ของหนูนี่คือจั่งบ่ได้หดเดะนี่เพราะว่าเอาเอาเอาท่อมาแล้วบ่ต้องบ่ต้องถือบักไอ้ไอ้ฝักบัวมาหดยาก
แม่นค่ะ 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 บ่ต้องถือฝักบัวมารดยากค่ะนี่ค่ะ
เนี่ย อ๋อเฮ็ดระบบท่อไว้ให้เลยอยู่หม้องต้นอ๋อ
แม่นค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวผีเสื้อเนาะค่ะสปริงเกอร์มินิ
ครับเนี่ย
แล้วก็พาดท่อ
อืม
พี อี ยาวไปนำ อ่า ร่องสวนเลยค่ะ ก็ปล่อยให้มัน
อ๋อ
ยามนั้นเราก็เปิดน้ำให้มันมื้อละสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วแต่ว่าเราสิเปิดเท่าใดจั่งซี้แหมค่ะ
อืม คำนวณได้เห็นว่าเฮ็ดปุ๋ยเองนำ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ตอนนี้อะเฮ็ดปุ๋ยหมักชีวภาพเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งหนูบ่อยากใช้สารเคมี เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนำ เทิงหนูให้พ่อเป็นคนเวลา อ่า ยามสิให้ปุ๋ยให้หยังน่ะ หนูสิให้พ่อฉีดพ่นให้แหมค่ะ หนูก็บ่อยากให้พ่อเสี่ยงต่อสารเคมี
อ๋อครับ
หนูก็เลย
อืม
ทำเฮ็ดปุ๋ยหมักมาเพื่อแบบกำจัดแมลงซี้
ครับ
หนูก็เฮ็ดสูตรสโตจูใส่ คือ อ่า มีเหล้าขาว
เออ
มีอ่า
เออ
น้ำส้มสายชู แล้วก็มีน้ำผสมกัน
อืม
แล้วก็ฉีดพ่นไล่แมลงแหมค่ะ
ครับ เห็นเอาหอยเชอรี่มาเฮ็ดมาเฮ็ดปุ๋ยนำ
แม่นค่ะ เฮ็ดหอยเชอรี่ก็เอามาเฮ็ดปุ๋ยนำค่ะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้กิ่งก้านเนี่ยแตกเป็นพุ่มไว แล้วก็หน่วยอะสิใหญ่ แม่นค่ะ
อืมเอาเอาอิหยังมันเฮ็ดเอาเปลือกมันติ
แล้วมันสิหวาน เอาเทิงหน่วยมันเลยค่ะ
อืม
หน่วย หน่วยผลอ่า หงเป่าสือเนี่ย คันได้กินปุ๋ยตัวเนี่ย หน่วยสิหวาน สิกรอบบักคักเลยค่ะ
อ
แม่นืค่ะ
มครับเห็นเห็นมียกร่องยกหยังนำ
อ่า การปลูกหงเป่าสือเด้อค่ะ
ครับ
คันพื้นที่ผู้ใดน้ำท่วมเนาะค่ะ แนะนำให้ยกร่อง แต่ว่าคันผู้ใดพื้นที่บ่น้ำท่วมบ่ต้องยกก็ได้ค่ะ
อือฮึ อืม
แม่นค่ะ แต่ว่าพื้นที่หนูอะมันน้ำท่วมหนูเลยจำเป็นต้องยก
บ่ซั้นมันสิโหง
แม่นค่ะ
อ๋อโหงนี่มันเฮ็ดให้รากรากมันสิเน่าติจั่งใด
แม่นค่ะ แต่ว่าสถิติตอนที่น้ำท่วมตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
ประมาณสองอาทิตย์ ต้นหงเป่าสือหนูเขียวหมดบ่ตายแม้แต่ต้นเดียว คือแข็งแรงบักคัก หนูมักมันก็หม้องที่มันแข็งแรงสุดสุดเนี่ยล่ะค่ะ
อืมบ่มันเป็นนำไอ้ ไอ้อินทรีย์ที่เราให้นำบ่เพราะว่าเราให้เอ่อ
สิแม่นนำค่ะเพราะว่าหนูก็ใส่อินทรีย์ไว้หลายแล้วต้นหนึ่งเนี่ยหนูให้ปุ๋ยขี้ไก่มันหนูฝังไว้เลยกระสอบหนึ่งเลยค่ะ
เออ ครับ ครับ อ๋อแต่ละต้นฝังขี้ไก่ไว้กระสอบหนึ่ง
แม่นค่ะ
ให้เป็นปุ๋ยเป็นธนาคารให้มัน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เป็นธนาคารปุ๋ยให้มัน ถ้ามันต้องการปุ๋ยมันสิเอียงรากมันไปเจาะกินเองค่ะ
อ๋อยามมันหิวมันก็มันเอารากไต่ๆๆๆไปหาขี้ไก่อ๋อ
แม่นค่ะแม่นค่ะ แต่ว่าคันมื้อใดมันบ่หิวมันก็สิเบี่ยงเอนรากมันออกเอง ตอนนี้หนูก็มีการเฮ็ด
อืม
อี เอ็ม ใช้ในสวนนำค่ะ อี เอ็ม เนาะค่ะ หนูก็สิใช้ได้เทิง อ่า ทางด้านเกษตรกรรม กับประมง แล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็ อ่า ปศุสัตว์ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
แต่ทั้งสี่ด้านเลย ก็คือทางด้าน อ่า เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งอยู่แปลงดีกว่าค่ะ เพราะหนูมีการสาธิตแปลงขึ้นมาเพื่อ อ่า ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ อี เอ็ม ในทั้งสี่ด้านนี้เลยค่ะแม่นค่ะ
ครับ อันนี้ก็หาติดตามอีกตอนหนึ่งว่าเถาะอาเพราะว่าก็สิพาพาเบิ่งแต่ตอนนี้ก็สามารถเอามาใช้นี่นี่คืออีกด้านหนึ่งที่เอามาใช้
แม่นค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อครับๆเป็นจั่งใดครับปลูกมาจักเดือนแล้วบัดนี้
อันนี้ปลูกมาได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
เจ็ดเดือนเอ่อไอ้อัตราการรอดถ้าเราเบิ่งแล้วถือว่าถือว่าผ่านบ่
ผ่านค่ะ
อืม
คันลงดินใหม่ใหม่เลยค่ะ สมมุติว่าลงจักร้อยต้นนี่อัตราการรอดคือเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อื
แม่นค่ะ
มครับๆแสดงว่าแสดงว่าเรามั่นใจแล้วล่ะว่าว่าผลผลิตนี่มันเอ่อโดนปานใดจั่งสิได้หน่วยครับเนี่ย
แม่นค่ะ อ่า อ่า ปีหนึ่งค่ะ แต่ว่าคันปีหนึ่งนี่คือสิแซ่บที่สุดเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าหนูอะปลูกมาตั้งแต่ปลูกมามันให้หน่วยตั้งแต่ห้าเดือนเลยค่ะ
อือๆๆ อื
แม่นค่ะ ให้หน่วยตั้งแต่ห้าเดือน
ม
แตกดอกให้หน่วยแต่ห้าเดือน แต่ว่า อ่า หน่วยชุดแรกสิบ่ค่อยแซ่บปานใด แต่หน่วยชุดที่สองคือสิหวานกรอบ หน่วยใหญ่แซ่บบักคักเลยค่ะ
อืม นั่นก็แสดงว่าปลายปีโอ้ไอ้กลางกลางปีหน้า
แม่นค่ะ
อ๋อกลางปีหน้านี่ก็สิได้เห็นผลผลิตที่เอิ้นว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วย
แม่นค่ะ สิได้เอิ้นว่า
อ๋อ
เอ่อมี
ครับ
มี มีออกให้คนที่สนใจได้
ครับ ครับ
ลองกินลองชิมเบิ่งเนาะค่ะ
ตอนนี้ตลาดเราอยู่หม้องใดนะครับเพราะว่าไอ้หลายคนว่าเอ๊ะหาเฮ็ดแล้วมันสิมีหม้องขายหรือว่า
ตอนนี้ตอนนี้หนูเฮ็ดขายแค่ในออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเฉพาะในออนไลน์ก็ยังขายบ่พอแหมค่ะ
ครับ อา
แล้วตอนเนี้ยในท้องตลาดบ่ทันได้มีหงเป่าสือไปวางขายเลยค่ะ
อืม
บ่ว่า บ่ว่า อ่า ทุกคนสิย่างไปตลาดใด ถ้าไปถามหาหงเป่าสือบ่มีขายค่ะ
น่าจะบ่เห็นแล้วล่ะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นเพิ่น
เพราะว่าส่วนหลายที่หนูสั่ง
เป็นลูกค้าเฉพาะบ่ลูกค้าจำเพาะบ่
เอ่อ บ่ค่ะ
อืม
ก็สิมีลูกค้าหลายประเภทมากเลยค่ะบ่มีจำเพาะ
อ๋อครับ
เราสามารถขายให้ได้ทุกคนที่ต้องการกินแหมค่ะ
อืม อืม
คือถ้าเรากินอิหยังแล้วเราว่ามันแซ่บ แม่นแพงปานใดเราก็สิกล้าซื้อค่ะ เพราะว่าหนูเปรียบเทียบด้วยตัวหนูเองเลย แม่นว่าหนูกินแล้วมันแพงเท่าใดแต่ว่ามันแซ่บหนูก็ซื้อกินคือเก่า
อืม
มีโอกาสหนูก็ซื้อกินคือเก่าประมาณนี้ค่ะ
อืมเราก็มั่นใจว่าผลผลิตเราขายได้แน่นอนบ่มีปัญหาเพราะเราเฮ็ดตลาดนำการผลิตแล้ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ
อ๋อครับๆ
เพราะว่าตอนนี้หนูก็ขายบ่ทันได้พอ ต้องต่อคิวซื้อหน่วยมันพร้อมค่ะ
อืมครับแล้วกิ่งพันธุ์ตอนนี้ก็คนจองไว้หมดแล้วยังครับหมดหมดสวนนี่
แม่นค่ะ แม่นค่ะจองไว้หมดแล้วค่ะ สิ้นปีนี้ก็สิมี อ่า ออเดอร์ อั่น ไปอยู่สระแก้วอยู่ค่ะ แม่นค่ะแต่ว่า
อืมเอาเทื่อเทื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้ออร์เดอร์เฮ็ดจั่งใดอยากได้อยากได้กิ่งพันธุ์อยากได้หยังนี่ไปทดลองปลูกเบิ่งจักต้นสองต้น
เอ่อก็ เข้า เข้ามาจอง เข้ามาจองกับหนูได้เนาะค่ะ เข้ามาจองก็สิรอประมาณแค่อาทิตย์เดียว
ครับ
แล้วหนูก็สิมีของส่งให้ทันทีเลยค่ะ
อ๋อก็สิได้ตอนให้สิได้ทาบให้จั่งซี้แม่นบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
อ๋อครับ
ก็สิได้เบิ่งว่า เอ่อ คิวยาวปานใดจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะ
อื มแต่ว่าก็จองไว้ก็สิสิเฮ็ดให้ว่าเถาะ
แม่นคือ แม่น แม่นค่ะ คือคันคือคันคนกล้าลองปลูกตอนเนี้ยตลาดมันยังไปได้อีกไกลค่ะ
อืม ครับ ครับ
หนูอายุแค่ยี่สิบเนาะค่ะ ตอนหนูเอามาลงสวนนี่คืออายุสิบเก้าก็เพิ่งยี่สิบเต็ม แต่ว่าหนูเป็นหยังคือกล้าลงทุนเพราะหนูกล้ามองแล้วว่าตลาดไปได้ไกลนะเนี่ยโตที่สิเฮ็ดให้หนูไปได้ทางด้านเกษตรได้ดีที่สุด
อื
แม่นค่ะ
ม ครับ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่เบิ่งก็คือกิ่งพันธุ์เราก็บ่ ไอ้ เฮ็ดว่าแต่เฮ็ดจั่งใดก็หมด
หมด แม่นค่ะ
เออ ตอนนี้เฮ็ดตามออร์เดอร์ซื่อซื่อบ่ได้เฮ็ดเผื่อไว้
ตัดปึ๊บ แม่นค่ะแม่นค่ะ
คือออร์เดอร์มาก็เฮ็ด ออร์เดอร์มาก็เฮ็ด
แม่นค่ะ
อ๋อ ครับ
อ่ามันมันมีออเดอร์รองรับอยู่แล้วไหมค่ะ
อืม อืม
แม่นค่ะ ก็แค่ต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันทันออเดอร์ที่อ่าเขาจองกับเรามาไว้จั่งซี้
ครับครับ ครับครับเขาสิเข้ามาเบิ่งไอ้อิหยังเพจอันใด อ่า
อ่าเพจบ้านสวนวรดาค่ะบ่ซั้นก็เข้ามาที่อ่า Facebook วรดาสอนสายค่ะ แล้วคันช่อง
อืม
TikTok ก็ เอ็ม เอ วาย หนึ่งแปดเก้าค่ะ
อื
แม่นค่ะ
มครับ inbox เข้ามาก็สิเดี๋ยวก็สิได้สื่อสารกันเนาะ
แม่นค่ะ หรือว่าสิโทร
อ่า
ศูนย์หกสอง สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สี่สอง ค่ะ เบอร์โทรหนูค่ะโทรมาได้เลยค่ะ
อืม
วรดาค่ะ
ปรึกษากันก็ได้ อ่าหากมีปัญหาเทื่ออยากเฮ็ด
แม่นค่ะ
ได้ติดปัญหาอิหยังเราก็พร้อมให้ความรู้
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนำเนาะ
แม่นค่ะ
ครับครับอา
คือตอนนี้หนูก็ต้องการเฮ็ดเป็นเกษตรธุรกิจนำล่ะค่ะ
อืม
คันผู้ใดต้องการสิเฮ็ดเป็นอ่าธุรกิจเนี่ยค่ะหนูเว้าได้คำเดียวเลยว่ามาเฮ็ดหงมามาเฮ็ดหงเป่าสือเนี่ยล่ะค่ะ เพราะว่าการตลาดมันไกลมาก
อือฮึ
หน่วยก็บ่ทันได้มีแพร่ท้องตลาด ขนาดราคาสูงปานนี้คนก็ยังกล้าซื้อกินนะคะ
อืม
แม่นค่ะ
ราคาส่ำทุเรียนเลยเนาะ
แม่นค่ะ เพราะซั้นเด็กน้อยจั่งหนูสิกล้าลงทุนบ่ค่ะ
เออ เออ <laughs>
ลงทุนก็บ่แม่นน้อย แต่ว่า
ครับ
สิ่งที่ได้กลับมา
ครับ
มันแฮ่งได้หลายกว่าการที่เราลงทุนไปอีกค่ะ
ก็เห็นเห็น
ลง
ครับ
แม่นค่ะกล้าลงทุนอีหลีแม่นค่ะ
เห็นว่ายังเรียนนำ
ยังเรียนอยู่ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปวสสองอยู่วิทยาลัยเกษตรบ้านเรานี่ล่ะค่ะ อยู่มหาสารคามค่ะ
อา
เรียนอยู่เรียนไปบริหารธุรกิจอ่ากิ่งพันธุ์ของเจ้าของไปนำค่ะ
อืม เออ ครับ ๆ พอดีเอาความรู้มา มา
แม่นค่ะ
มามาเฮ็ดงานของเจ้าของเลย
แม่นค่ะ
อ๋อ ครับ ๆ อาก็
ค่ะคันอ่ามีลูกเพจทางอั่นประเทศลาวอิหยังก็สามารถสั่งได้เด้อค่ะ เพราะว่าหนูมีเครือข่ายอยู่ประเทศลาวคือกันค่ะ แม่นค่ะ
อืม
หนูก็สิให้คนอยู่ประเทศลาวส่งกิ่งให้ได้ค่ะ
ครับ เออ
ค่ะบ่มีปัญหาค่ะ
เออครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ย ไหนลูก
แซ่บค่ะ
อืม
แบบนี้เลยค่ะ หยุดกินไม่ได้